I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ แฟนบอลสโมสรอัลอิติฮัดจำนวนมากออกมาแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ด้วยการสวมหน้ากากของโมฮัมเหม็ดซาลาห์โดยเข้าไปชมเกมลีกในนัดล่าสุดเพื่อเป็นการเรียกร้องให้สโมสรของพวกเขานั้นเซ็นสัญญาคว้าตัวกองหน้าจากลิเวอร์พูลรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ภายในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลย รายงานล่าสุดนะครับก็เป็นทางฝั่งของสื่อของซาอุดิอาระเบียที่ประโคมข่าวว่าตอนนี้แฟนบอลอัลอิติฮัดจำนวนมากได้เข้าไปชมเกมในสนามพร้อมด้วยหน้ากากของซาลาห์ซึ่งก็น่าจะมีขายหรือว่าอย่างไรก็แล้วแต่ทำขึ้นมานะฮะสวมหน้ากากกัน เต็มสนามกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อส่งสัญญาณออกมานะครับบอกว่าซื้อซาลาห์ให้พวกเขาหน่อยนะฮะโดยตอนนี้ข่าวรุนแรงมากนะครับโดยล่าสุดนั้นครับทางฝั่งของอัลอิติฮัดได้เพิ่มค่าเหนื่อยนะครับเพื่อล่อใจซาลาห์เรียกได้ว่ามหาศาลนะครับมากกว่าทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดอีกนะครับเอาแล้วครับณตอนนี้โดยลิเวอร์พูลแถลงการล่าสุดนะครับว่าไม่ขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับแต่ตอนนี้โมซาลาห์ก็ยังให้เกียรติลิเวอร์พูลนะครับก็คือบอกว่าแล้วแต่สโมสรแล้วแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับโอ้โหคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นฤดูกาลหน้ามากกว่านะครับที่จะขายซาลาห์เพื่อจะได้เงินนะครับตอนนี้ซาลาห์เนี่ยถูกทดสอบด้วยเรื่องเงินนะครับแต่เขาก็ยังนิ่งนะฮะเป็นนักเตะที่ดีมากส่วนทางด้านลิเวอร์พูลก็ไม่ขายนะครับเพราะว่าซาลาห์นั้นเป็นนักเตะที่ขาดไปไม่ได้แต่ถ้าหากยังไม่สามารถต่อสัญญากันได้ซาลาห์ก็อาจจะย้ายทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้มีโอกาสนะครับเพราะยังขายได้ราคาอยู่นะครับทีมจากซาอุดิอาระเบียก็คือทีมอัลอิติฮัดนั้นชอบซาลาห์มากๆนะครับเคยออกมาทำสกู๊ปแล้วนะครับว่าซาลาห์นั้นเป็นนักเตะที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับทีมอัลอิติฮัดได้เลยนะครับฉะนั้นตรงนี้ต้องรอติดตามกันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแฟนบอลนี่ชอบซาลาห์มากนะครับทางฝั่งของตะวันออกกลางนะครับพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยที่มากกว่าโรนัลโดแบบนี้นะฮะ มาแบบเซอร์ไพรส์เจอกันครับยิ้มแก้มปรินะฮะหลังแข้งเป้าหมายใหม่บอกปัดสองยักษ์ยุโรปเพื่อย้ายซบหงส์แดงเจอกันครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกอาการปลื้มปริ่มหลังกองกลางที่ตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลปฏิเสธที่ย้ายไปร่วมสองทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีกาโชเซอิตาลี มีรายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงที่ติดต่ออย่างใกล้ชิดกับกองกลางตัวรับหลายรายซึ่งหนึ่งในนั้นก็ปฏิเสธโอกาสย้ายไปร่วมทีม เอซีมิลานและลาซิโอในช่วงซัมเมอร์นี้แต่นี้หงส์แดงได้เซ็นสัญญากองกลางคนใหม่แล้วในช่วงตลาดนักเตะหลังจากที่สี่มิดฟิลด์ของพวกเขาอย่างนาบีกาตาอเล็กออกเล็กชมเลนเจมิเนอร์จอร์แดนเฮนสันและฟอร์มโย ต่างก็ย้ายออกไปจากทีม นอกจากนี้เลตันคาร์สันกองกลางดาวรุ่งที่ย้ายมาร่วมทีมอาเบอร์ดีนขณะที่ฟาบิโอคาวาโยย้ายไปอาบาไลซิกแบบยืมตัวสัญญายืมตัวของอาตุมโลจะหมดลงเช่นเดียวกันโดยที่ลิเวอร์พูลเลือกที่ไม่ใช้ออปชั่นในการซื้อขาดด้วยเหตุผลนี้นะครับเขาจึงมุ่งมั่นที่จะคว้ากองกลางเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนและยังมีเงินเหลือพอให้ช้อปปิ้งหลังจากการยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวไมเซไกเซโดแต่ไม่สำเร็จ โดยแรนส์กาเฟนแบกของไบเยิร์นมิวนิกก็ยังคงอยู่ในลิสต์รายชื่อของเจอร์เก้นคล็อปเช่นเดียวกันกับอังแรแห่งฟูมิเนเซ่ อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดมีการรายงานจากฟุตบอลทันเฟอร์ได้เปิดชื่อใหม่อย่างมัสวีเฟอร์ในฐานะนักเตะที่ลิเวอร์พูลต้องการที่จะนำตัวมาร่วมทีมในการสร้างกองกลางของทีมขึ้นมาใหม่ โดยนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์ในวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นกองกลางตัวรับและกำลังค้าแข้งในระดับสโมสรกับเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัม วีเวอร์นั้นนะครับสถาปนาตัวเองเป็นตัวจริงที่การันตีได้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วและเขาขึ้นไปติดทีมชาติฮอลแลนด์ถึงสามนัดจากฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมในศึกเอเรดิวิชีลีกของฮอลแลนด์ โดยฟุตบอลทรานเฟอร์เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงติดต่ออย่างใกล้ชิดกับวีเวอร์และตัวแทนของเขา นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวที่น่ายินดีสำหรับหงแดงเมื่อมีคำพูดของวีเฟอร์บอกเป็นนัยๆนะครับว่าเขาได้ปฏิเสธความสนใจจากไลซิโอและเอซีมิลานยักษ์ใหญ่ในศึกกาโชเซเรียอิตาลีโดยเป็นเรื่องที่ดีที่ได้ยินว่าสโมสรเหล่านี้สนใจวีเฟอร์กล่าวกับ อาร์ ที วี เรมอนส์ก่อนหน้านี้ แต่ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากอยู่ที่เฟเยนูร์ดต่อไปอีกหนึ่งปีอยู่แล้วนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวผมเองเราจะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากคำพูดตอนท้ายของวีเฟอร์จะเห็นชัดเจนว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธการย้ายทีมโดยสิ้นเชิงและตอนนี้หงแดงจะต้องโน้มน้าวใจให้นักเตะชาวฮอลแลนด์รายนี้ทิ้งเฟเยนูร์ดในสัปดาห์สุดท้ายของตลาดการนักเตะให้ได้ รายงานข่าวไม่ได้ให้ข้อมูลอื่นใดเกี่ยวกับความคืบหน้าที่ลิเวอร์พูลได้ทำรวมไปถึงมีการเจรจาระหว่างสโมสรได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหรือไม่แต่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจในตัวนักเตะชาวฮอลแลนด์รายนี้ ไม่มีการอ้างอิงถึงค่าตัวสำหรับวีเวอร์อย่างไรก็ตามทรานเฟอร์มาร์เก็ตเว็บก็ได้เผยให้เห็นถึงการประเมินมูลค่าของนักเตะรายนี้ไว้ที่ประมาณแค่สิบห้าล้านยูโรหรือประมาณ สิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์ด้วยเหตุผลนี้วีเฟอร์จึงถูกมองว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่คล้ายคลึงกับวัตารุเอนโดที่มีราคา สิบหก ล้านปอนด์เมื่อย้ายไปจากสตุตการ์ดโดยทั่วไปแล้วนะครับ เอฟ เอช จี เจ้าของทีมลิเวอร์พูลจะทุ่มเงินก้อนโตให้กับผู้เล่นที่ผู้บริหารมองว่าดีที่สุดเท่านั้น ลิเวอร์พูลเล็งคว้ากองหลังไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเสริมทัพก่อนตลาดปิด ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวปีอาโรอินคาปี กองหลังทีมชาติเอกวาดอร์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาเสริมแนวรับก่อนตลาดจะปิดทำการ ในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีเวอร์กิล ฟานไดค์กับอิบราฮิมาโกนาเต้คู่หูเซนเตอร์แบ็กเป็นตัวหลักแต่เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ชาวเยอรมันก็ยังอยากได้กองหลังตัวกลางฝั่งซ้ายและรายชื่อที่อยู่ในลิสต์ก็คืออินคาปี้ก็อยู่ในข่ายสนใจแล้วตั้งแต่ย้ายมาเล่นกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด กินคาปี้กลายเป็นตัวหลักในทันทีและโชว์ฟอร์มได้แข็งแกร่งมาตลอดโดยนักเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีลงสนามให้กับพลพรรคในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปมากถึง เจ็ดสิบหก เกมซัดไป สาม ลูกขณะเดียวกันในซัมเมอร์นี้นะครับอินคาปี้ยังเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของเลเวอร์คูเซ่นเช่นเดิมและชาบี้อลอนโซเทรนเนอร์ในห้างขายยาก็มีการปล่อยตัวออกจากทีมเนื่องจากกังวลว่าจะหาคนใหม่มาทดแทนไม่ทันโดยเจ้าอินคาปี้ยังมีสัญญาผูกมัดกับเลเวอร์คูเซ่นจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีค่าตัวราว สามสิบห้า ล้านปอนด์นะจ๊ะ ปิดท้ายกันที่คริสโตเฟอร์นะครับนักข่าวตัวพ่อของสปอร์ตเบลก็ได้ทำการรายงานผ่านทางด้านของสกายสปอร์ตเยอรมันว่า เขามีความเชื่อมั่นนะครับว่าไรอันสกาเฟนแบกจากไบเยิร์นมิวนิกและมานูโกเน่ของโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคคือผู้เล่นสองคนนี้แหละที่ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจมากที่สุดแต่ผิดกับทางฝั่งของนิวโจนที่บอกว่าชิคดูโกเล่และเคเฟนตูรามนะครับเป็นชื่อสองชื่อที่มีความน่าจะเป็นมากที่สุดรายงานไม่ตรงกันนะจ๊ะ โดยสำหรับทางฝั่งของคริสเตียฟอร์นะครับคิดว่ามานูโกเน่ยังอยู่ในการพิจารณาของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนผมได้ยินมาว่ากับบักกำลังหวังที่จะยื่นข้อเสนอให้ลิเวอร์พูลมาคว้าตัวในเร็วๆนี้หลังจากที่อาการบาดเจ็บของนักเตะนั้นหายเป็นปลิดทิ้งแล้วโดยโคเน่จะมีราคาที่ถูกลงนะฮะเพราะก่อนหน้านี้มีการประเมินว่าในราคาตลาดอยู่ที่ห้าสิบล้านยูโรเลยทีเดียวแต่ตอนนี้บางทีลิเวอร์พูลอาจคว้าตัวมานูโกเน่ได้ในราคาสามสิบห้าล้านยูโรเท่านั้นส่วนทางด้านของไรอันสกาเฟนแบกชัดเจนแล้วนะว่าเขาต้องการย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกเขาเปิดโอกาสกว้างมากสำหรับการย้ายไปยังพรีเมียร์ลีกและเขาพิจารณาเป็นพิเศษที่จะไปร่วมทีมสโมสรที่เขาสามารถที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงได้มากขึ้นและในความคิดเห็นของผมลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งมากที่สุดณตอนนี้ซึ่งก็มากกว่าทางฝั่งของแมนยูนะครับโอ้โหรายงานมา ไม่เป็นเสียงเดียวกันเลยนะฮะนิวโจนนะฮะบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นนะครับน่าจะ list รายชื่อสองผู้เล่นตัวเต็งสุดท้ายก็คือไลอันกราเฟนแบกกับชีคดูเร่นะครับส่วนคริสเตฟอลนะครับบอกว่าน่าจะเป็นมานูโกเน่หรือไม่ก็ไรอันสกาเฟนแบกคนใดคนหนึ่งนะครับ แฟนๆชอบใครเลยฮะทั้งสี่คนนี้นะที่กล่าวมา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ